สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับวันอังคารที่ 26 พฤษภาคมนะ 2563 นะครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหวันนี้เทรดกันแบบว่านะเรียกว่าตอนนี้ยังปิดตลาดยังไม่สนิทดีจริงนะเรียกว่าเทรดกันอยู่กว่า 6.9 หมื่นล้านบาทนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเคาะกันแบบว่าสนั่นจริงๆนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เรียกว่านะเรียกว่าโบรกเกอร์รวย <laughs> นะเรียกว่า IC ทุกคนแบบว่ายิ้มออกนะแหมหายเหนื่อยกันเป็นปลิดทิ้งตรงจุดนี้นะเรียกว่านะ volume มาแบบนี้นะถือว่าทำให้การทำงานนะผมว่าในกับ IC เองหรือว่า เรียกว่าทั้ง IC ทั้ง Marketing ทั้งนักวิเคราะห์เองนะเรียกว่าทำงานกันแบบว่าอย่างหนักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เองต้องบอกเลยว่านะเรื่องตัวแปรเดียวเท่านั้นที่ทำให้ตลาดหุ้นนะรวมตลาดหุ้นไทยรวมถึงตลาดหุ้นต่างประเทศที่แบบว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากทางด้านของ โนวาแวคนะฮะซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาวัคซีนรายใหญ่ของสหรัฐนะเรียกว่าจะเริ่มทำการทดลองนะทางคลินิกเฟสแรกนะซึ่งคงจะรู้ผลในเดือน กรกฎาคมนะซึ่งถือว่าเป็นความคืบหน้านะเป็นความก้าวหน้านะเกี่ยวกับการคิดค้นการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 นะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ดูกันนะว่าวันพรุ่งนี้เองนะเรื่องของวัคซีนเนี่ยยังคงจะมีอิทธิพลต่อตลาดหุ้นทั้งบ้านเราและต่างประเทศต่อไป หรือไม่นะในขณะที่ทางฝั่งของยุโรปเองนะฮะอังกฤษและอีกหลายประเทศก็เริ่มมีการ คลายล็อกดาวน์กันแล้วนะตรงจุดนี้นะในส่วนของอังกฤษนะก็จะมีการอนุญาตให้มีการเปิดห้างนะและศูนย์การค้านะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะหรือว่าต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ในขณะที่ รัฐบาลนะของ เยอรมันนะได้ว่าเตรียมที่จะกู้ยืมเงินตัวเองนะในการที่จะแจกจ่ายไปยังประเทศอื่นนะในยูโรโซนที่ได้รับผลกระทบรุนแรงตรงจุดนี้นะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะ ในกลุ่มของยูโรโซนเขานะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอีกข่าวชิ้นหนึ่งในส่วนของรัฐบาลเยอรมันนะก็เตรียมที่จะอัดฉีดเม็ดเงินนะครับ 3.13 แสนล้านบาทนะเพื่อจะช่วยเหลือภาคธุรกิจให้กับสายการบินลุฟท์ฮันซ่านะเรียกว่าธุรกิจสายการบินเราเจอโควิด -19 แบบนี้ก็อ่วมอรไทยกันไปทุกสายการบินนั่นแหละครับตรงจุดนี้ ไม่พ้นแม้แต่การบินไทยบ้านเราก็ กากเลือดไปเหมือนกันในจุดนั้นนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ผมว่าตัวแปรต้องมานั่งเฝ้ามองมาติดตามกันนะนั่นคือการชุมนุมคัดค้านนะกฎหมายความมั่นคงใหม่ของจีนที่เตรียมจะบังคับใช้กับฮ่องกงที่จะมีขึ้นในวัน พรุ่งนี้ครับต้องมานั่งติดตามกันว่าการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมนะได้การกดดัน จากภายนอกจากสหรัฐน่าจะทำให้จีนยอมถอยกฎหมายดังกล่าวหรือไม่ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแปรที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยนะก็เป็นตัวแปรลบนะฮะตัวเดียวเท่านั้นที่แบบว่าดูที่ว่าจะสั่นคลอนทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยหวั่นไหวนะ คลอนเครงเอลโอนคนเครงไปหรือไม่ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งจับตามองด้วยว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าเทกันกว่า 7.3 หมื่นล้านบาทนะครับถือว่า พอกันแบบว่ามาแบบว่าอัดกันแบบว่าเต็มเหนียวเลยนะเรียกว่าสามารถนะเรียกว่ายืน เหนือนิวไฮเก่าได้ที่แบบว่าโอ้ผ่านไม่ผ่านตรง 1,333 จุดวันนี้แบบว่า ปิดเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าวันนี้ดัชนีบอกเลยว่าไปไกลถึง 1,345.31 จุดนะถือว่าเรียกว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะได้ว่าหุ้นดาวเด่นต้องบอกเลยว่านะ ร่วมไม้ร่วมมือกันแบบว่าไปทุกหมวดทุกอุตสาหกรรมนะรวมถึงโดยเฉพาะหมวดของ ท่องเที่ยวนะอย่างโรงแรมนะครับโดยเฉพาะตัวของมิ้นเองนะครับนะในขณะที่หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ต้องบอกเลยว่านะ แหมปิดลิ่งจนได้นะเรียกว่าทำลิ่งครั้งหนึ่งแล้วก็โดนขายแล้วก็กลับมาปิดลิ่งนั่นคือตัวของ KCE นะถือว่าเป็นที่แบบว่าร้อนแรงครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะมาพูดคุยมาวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดหุ้นดูซิว่าการที่ ฐานทุกฐานตอนนี้มันเริ่มขยับนะแนวรับเริ่ม กระดกก้นขึ้นมาแล้วนะแนวต้านก็เริ่มไปข้างหน้าแล้วดูที่ว่าอาจารย์จะ มีมุมมองอย่างไรนะรวมถึง การนำดูด้วยว่าเอ๊ะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยมีอนาคตที่แบบว่าจะมีความที่แบบว่าเล่นอย่างต่อเนื่องตรงจุดนั้นนะเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับเดี๋ยวผมต่อสายถึงสักครู่ครับผม
ท่านประกอบประสิทธิ์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับอาจารย์
ครับเชิญครับเชิญเชิญ
ครับผมโอ้วันนี้ไปไกลนะ 1,345 จุดแล้วมาปิด 1,336 จุด
มันทำไมมันขึ้นอ่ะวันนี้เนี่ย
<laughs> วัคซีน
อ๋อมีเรื่องวัคซีนใช่ไหม
เนี่ยตัวเพียวๆเลยอาจารย์เอาแบบว่าเป็นดาวเด่นเลย
แล้วทำไมอ่ะใครเป็นคนผลิตวัคซีนได้ท่านประกรณ์
สำหรับต่างประเทศนะ โนวาแวคอะไรนะฮะเห็นว่าบริษัทพัฒนาของรายใหญ่ของอเมริกาเขา
อ๋อ
เขาจะทดลองเฟสแรกเนี่ยทางคลินิกอาจารย์เดือนกรกฎาคมเนี่ยพูดง่ายๆครับผม
เหรอเอาไม่ใช่หมอไทยเหรอเห็นหมอไทยบอกผลิตได้นี่เหรอ
อ๋อหมอไทยยัง
ยังใช่ไหม
ครับผมยังครับอาจารย์
เอาแล้ว ยังไงล่ะหมอไทยผลิตได้ไหมหุ้น ตัวเล็กตัวน้อยเรามันวิ่งซิลลิ่งเนี่ยมันดีใจเลย
<laughs> โอ้โหก็พูดง่ายๆก็ประเด็นเดิมคือโอ้โหคลายลงคลายล็อกกันอะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์ นะแล้วก็จะมีแบบส่งเสริมอะไรท่องเที่ยวในประเทศ
อ๋อ
เออลง
แล้วท่องเที่ยวในประเทศเขาส่งเสริมไงครับ
มันออกมายังไม่เป็นแบบว่าที่เรียบร้อยนะอาจารย์นะเห็นว่าจะแบบอะไรนะมีส่วนลงส่วนลดอะไรพวกนี้ฮะอาจารย์แจกคูปอง 50%มีมาตรการภาษีมีอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ ขอพูดง่ายว่าจะมาปลุกชีพการท่องเที่ยวกันแล้วเนาะ
ครับผมใช่ครับอาจารย์
ถือว่าวันนี้ในหุ้นโรงแรมนี่มากันเริ่มเลยนะ
โอ้โหมิ้นแบบว่า
มิ้น อะไรเนี่ยตอนเช้า ลืมไปเลยว่าเพิ่มทุนนะ
<laughs>
ลืมไปเลยว่าเอาเพิ่มทุนเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับผมจะบวกไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์อาจารย์มันเนี่ย
เอาดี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 คนที่ติดหุ้นบงหุ้นมิ้นไว้ก็จะได้ happy กันไปนะท่านประกรณ์นะ
โอ้ยสบายแล้วมีถามเลยเลยว่าจะไปอีกไหมผมว่าเขาคงถามกันอย่างนั้นแหละอาจารย์ว่าซื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาเขาเลิกพูดเรื่องว่าอะไรนะน่ากลัวหุ้นจะตกแต่อะไรเงี้ยเขาเลิกพูดกันแล้วเหรอ
<laughs> เท่าที่ผมทราบมาอาจารย์ตอนนี้แบบว่านักลงทุนหน้าใหม่เนี่ยเปิดบัญชีกันแบบว่ามากขึ้นนะอาจารย์นะ
ครับ
เออมีแบบคนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆคือแบบไม่รู้จะทำอาชีพอะไรตอนนี้โควิด -19 เปิดพอร์ตเล่นหุ้นแล้วกัน
เล่นหุ้นใช่ไหม โอ้อย่างนี้นะ มีนักลงทุนหน้าใหม่มากันเยอะ
ครับผม
อ๋อถึงว่านะ ดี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 มากันเยอะก็จะต้องเติมความรู้กันหน่อยหนึ่งนะ
ครับผมอาจารย์ครับผม
ไม่ใช่ว่าเงินมาใหม่ก็โดนเขากินเลย
<laughs>
เอาก็ถือว่าพอใช้ได้นะ คนไทยก็ถือว่า เป็นไปตามทรงอยู่เป็นไปตามแนวโน้มอยู่นะ
อืมครับผม
ขึ้นมาที่เป็นนิวไฮ เที่ยวก่อนทำเอาไว้พัน เท่าไหร่ 1,333 มาวันนี้ก็ได้
ครับผม
1,345 ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับอาจารย์
ขึ้นมาบวก 25 จุด ปิดทำการเนี่ย 1,336 นะ ก็บวกไป 15 จุดอ่ะก็พอใช้ได้นะ
ครับผม
ก็ตามสไตล์ตามจังหวะนี่แหละ พอขึ้นมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มองไงอาจารย์
ตาม ก็ ขึ้นหุ้นไทยก็อย่างนี้ก็คือพอขึ้นแรงก็สลับปรับฐานหน่อย
อืม
พวกนี้ก็เอาแดงกันหน่อยนึงพอให้ได้ลุ้นได้เสียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ เท่าที่ดูทรงวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีแดงกันหน่อยนึงนะ
อืมครับผม
แล้วก็คนที่บอกตกรถตกลาขายหมูขายหมาอะไรก็จะได้มาซื้อนะ พวกนี้ก็น่าจะถอยกันหน่อยนึงมั้งนะ
โอ้ครับผม
น่าจะถอยมาหน่อยเนี่ยเอาสักเท่าไหร่ดี เอาสักประมาณ 1,333 ไหมประมาณนี้นะ
อ่านะถอยไปตรงนี้แอเรียนี้นะ
1,330 1,333 อะไรเงี้ยพอให้เสียวนิดนึงนะ
ครับผม
ก็วันหน้าคราวหลังก็ค่อยขึ้นกันใหม่
อืม
เหมือนเสียแต่ว่า บ้านอื่นเมืองเขาได้เขียวกันเริ่ม
อ่า
มาวันนี้ของเราจะถอยก็น่าเกลียด ก็ถือว่าถอยในวันไปเรียบร้อยแล้วพวกนี้ขึ้นต่อเลยก็ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่
<laughs>
เท่าที่ดูทรงก็คงจะมีพักกันหน่อยแหละนะตรงนี้นะ
อืมครับผมเอ๊ะอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเรามองตรงไอ้
ครับ
1,333เนาะ1,330แล้วตัวต้านนะฮะยังคงแบบว่า1345 1350อย่างนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็อยู่แถวเนี้ยประมาณ 1,345 1,350 อะไรกันตรงนี้ก่อนนะ
อืมคงจะสู้กันแบบว่าโอ้ชุดใหญ่นะอาจารย์นะ
อย่าเพิ่งไปเร็วที่ผมพูดไว้ 1,400 เนี่ยมันเดี๋ยวมันไม่ได้ลุ้นนะ
<laughs>
ในตลาดทุนนี่นอกจากได้เงินแล้วต้องได้ลุ้นกันหน่อยนึง
อาจารย์ มันจะไป1,500 1,600ไหมเนี่ย
ไป
ปีนี้อะนะ
ก็ไวๆเนี้ยไม่ต้องถึงปีหรอก
โอ้โห
ไวๆนี่แหละก็ไปละนะ
โอ้ถ้าอาจารย์บอกอย่างเงี้ยตัวไหนดีอาจารย์
ก็ตัวไหนตลาดขึ้นตัวไหนมาก็ตัวนั้นแหละเหมือนเดิมแหละหน้าตาทรงเก่า แต่อาจจะมีสวิตมาตัวพวกที่ว่ามันลงกันมาเยอะใช่ไหม
<laughs> อืม
แล้วก็ที่ว่าจะได้ผ่อนคลายอะไรเงี้ย อะไรโรงแรมอะไรก็ถือว่าเริ่มขยับก็น่าจะเริ่มมาแล้วมั้งโรงแรมใช่ไหม
ครับผม
จะเลือกเอาสักโรงดีไหมเอาโรงไหนดีมันมี A to Z แล้วก็เป็นของเจ้าสัวกันทั้งนั้นเลย ถ้าผมไปเชียร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกเจ้าสัวหนึ่งก็จะงอนใช่ไหม
<laughs> เออนั่นน่ะดิอาจารย์
ไล่เรียงกันตั้งแต่อะไร A W C เนี่ยของเจ้าสัวเจริญเขาอะ
ครับผม
พอขยับมาตัว C Central ของเจ้าสัวสิทธิเกียรติเงี้ย
<laughs>
แล้วก็มีอะไร SHR นะ
สิงห์
ของนี่ก็เกือบเบียร์สิ
เบียร์สิงห์เขาครับผม
เอา พูดง่ายๆว่า สามเจ้าสัวเนี่ยใครให้ ลงโฆษณากับท่านบก.ผมทางHOONINSIDEเนี่ยผมชวนซื้อตอนนั้นน่ะนะเพราะว่าไม่ค่อยต่างกัน
โอ้ไม่มีเลยอาจารย์ <laughs>
อ้าวไม่ดีเหรอเนี่ยรัฐบาลกำลังจะจัดโปรโมชั่นอยู่มีคูปอง 50%
เออรออยู่
ถ้าไม่มาลงโฆษณาในบก.ในHOONINSIDEจะไปลงที่ไหนนะ
<laughs>
นี่แหละเอาว่าประมูลก็แล้วกันใครมาลงบอก มาลงโฆษณาของท่านบก.ผมก่อนก็จะชวนซื้อตัวนั้น
<laughs>
นอกจากนั้นก็มีอะไรของเจ้าสัวนะโรงแรมเนี่ย คน ที่แบบพอประมาณไหนประมาณหนึ่งมันเป็นเจ้าของโรงแรมไม่ได้นะ
อืม
เนี่ยแม้กระทั่งเจ้าสัวคีรีแกยังอุตส่าห์มีโรงแรมรู้ป่ะ
อ่ะ
จริง
ลง
ไงไอ้ยูซิตี้เนี่ยของแก
อ๋อ
ยูซิตี้ที่ทำอะไรอ่ะ
โอ้เยอะมากเลยนะอาจารย์นะ
แกไปเทคโอเวอร์มาจากเนชั่นแนลพาร์คเสร็จแล้วก็ไปซื้อโรงแรมซื้อไม่ซื้ออยู่แถวนี้เลยซื้ออยู่อังกฤษนู่นน่ะ
เออ
อยู่ในอังกฤษอยู่ในยุโรป โน่นอ่ะ40โรงแรมนะเนี่ยไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
อืม
นอกจากนั้นแกมาทำอะไรมาจับมือกับ เจ้าสัวเศรษฐาทวีสินแสนสิริ มาทำ
Property นะ
มาทำ property รถ
อ่า
ไอ้พวกคอนโดอ่ะริมทาง
อ่า
BTS อ่ะ
ครับผม
ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงว่าคนก็จะมองหาแต่ว่าอันไหนอยู่ใกล้ BTS เนี่ยแกมาจับไปที่ขายแล้วก็มีอะไรล่ะมีทำโรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนนานาชาติอะไรกัน
อืม ครับผม
นี่คนอาจจะลืมไปว่าของเจ้าสัวคีรีก็มี พูดมาพูดไปผมบอกว่ารักพี่เสียดายน้อง ถ้าจะชวนซื้ออะไรนะ
<laughs>
ของเจ้าสัวเบียร์สิงห์เดี๋ยวเบียร์เจ้าสัวเบียร์ช้างจะเคือง ถ้าจะชวนซื้อของเจ้าสัวสิทธิเกียรติเจ้าสัวเบียร์สิงห์เบียร์ช้างก็อย่าเคืองเอาโน่นเลยแล้วกัน นะไม่ต้องใครออกใครหาเจ้าสัวคีรีเลยแล้วกันราคาด้วยตอนนี้ย่อมเยาเลยบาทกว่า
บาท26อาจารย์
เอาจัดไป หุ้นตกมาจากโน่นมั้งต้องที่ย้อนไปดูประวัติที่เคยขึ้นไปแถว10 บาทหุ้นตัวเนี้ย
โอ้ยตอนนี้มันเหลือเท่าไรบาทอะไรบาท26
บาทที่5 บาทที่6 ตังค์
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าดีใจว่าเคยเทคโอเวอร์มาจากอะไรเนี่ย
เอ็นปาร์คเอ็นปาร์คเอ็นปาร์ค
คุณชายนิดใช่ไหม เห็นปาร์กอ่ะ
อืม
หุ้นขึ้นไปโน่นแต่13 บาทอ่ะ ไม่รู้ดีใจอะไรกันนักหนาดีใจว่าเจ้าสัวคีรีมา
<laughs>
take เล่นกัน เลยเถิดไป13 บาท บทจะมาลงนี่โอ้โหลงมากันชนิดที่แบบไม่เหลือรูปเลยอ่ะลงมาเหลืออยู่บาทเดียว
อืม
ตอนนี้บาท26 ตังค์อ้าว อันนี้ไม่ต้องไปหวังกันว่าจะร่ำจะรวยอะไรมากไม่ต้องไปหวังเอาสัก13 บาทหรอก เอาครึ่งหนึ่งนี่ก็รวยเละแล้วนี่จริงไหม
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เอ้า นี่เราวันนี้ผมเพิ่งเคาะดูว่าเฮ้ยหุ้นตอนนี้เคยไปเท่าไหร่ปรากฏว่า สมัยเจ้าสัวคีรีมาเทคนี่ มันขึ้นไป13 บาทนะ
อืม
ผมก็บอกว่าเอาเราไม่เอา13 บาทแล้วเอาครึ่งหนึ่งก็รวยตายแล้ว เอาไปเท่าไหร่5-6 บาทก็รวยแล้ว
โอ้โหกี่เด้งเนี่ย
นี่ผมพูดประหยัดตะยางให้ฟังนะ แต่ถ้าไม่อยากได้ขนาดนั้นเอาสักเท่าไหร่เอา1
<laughs>
ใน 4 3 บาทนี่ก็รวยแล้วใช่ไหม
เออ
อ่ะโอเคท่าน ชวนผม มาพูดโรงแรมผมก็ว่าอย่างนี้แหละเอาไปสักตัวก็แล้วกันแต่ที่เหลือถ้าไปรักพี่เสียดายน้องก็เลือกเขาสักโรงของบรรดาเจ้าสัวที่เหลืออีก3เจ้าสัว
คือแบบว่าซื้อได้เนาะพูดง่ายๆเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็ข่าวก็เริ่มมาดีแล้วนี่ใช่ไหม
อาจารย์ลืมอยู่ตัวหนึ่งรู้เปล่าเนี่ย
ตัวไหนนะ
ERW ไงอาจารย์
อ๋อ ERW นี่เอราวัณนี่มันก็สนุกดีอยู่นะ
เออ
สนุกดีแล้วโรงแรมก็ที่มีอยู่นี่อยู่เมืองไทยก็ฟิลิปปินส์นะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็คงน่าจะฟื้นกลับได้ ดู
อืม
ผลดูทรงทางเทคนิคก็เรียกว่าใช้ได้กันทีเดียวนะ
อืม
อ่ะก็ขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
อาจารย์ถามต่อเลยเมื่อวานนี้อาจารย์บอกหุ้นรับเหมา
อ่ะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
<laughs> สเต็ก
โอ้
15 15 60
อ๋อมัน ก็เริ่มมาเนี่ยนะวอลลุ่มเริ่มก็เริ่มมาสายสัญญาณทางเทคนิคก็สวยนะ
อืมครับผม
ก็กรอบ เทรดก็อยู่แถวประมาณนี้มั้ง ก็คือรอผ่านสักแถวประมาณนัก15.5ใช่ไหม15.6ก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะนะ
อืม
ราคามาปิดอยู่15.60 บาทวันนี้ครับผม
ครับผม อาจารย์ครับมีเมื่อวานมีท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการนะฮะถาม มาสเตอร์อาร์ตัวแม่เนี่ยถาม CK ส่วนคุณอะไรนะวรารัตน์อะไรเนี่ยถาม IVL อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับสั้นๆครับอาจารย์
ก็ CK ก็ น่าจะมีสายสัญญาณกลับขึ้นนะ
อืม
เขาเรียกว่าผ่านแนวต้านรูปแบบอะไรเนี่ย รูปแบบ flag นะก็ผ่านกันขึ้นมาแล้วนี่รูปแบบ flag เนี่ยก็น่าจะ ไปทรงเดียวกันกับตัว STEC นั่นแหละนะ แนวลงแนวรับก็เคาะกันได้แถวนี้นะเดี๋ยวราคาปิดประมาณตั้งแต่16 บาทมาถึง16.5นะ
อืม
ด้านแรกก็18ถัดไปก็21 23อะไรกันแถวนี้
อืมครับผม
นะฮะ ส่วนอะไรอีกนะ
อ่ะ
WHA
ไม่ IVL ครับอาจารย์
อ๋อ IVL ก็ ภาพรวมๆระยะกลางก็ดีโอเคนะส่วน ระยะสั้นก็พักถงพักฐานอะไรกันลงมาหน่อยนึง พักฐานก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้ว
อืม
อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่เล่นรอบยาวถือไว้ 2-3 ปีนะ
อืมครับผม
ประมาณอย่างนี้ครับผม
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับผม
ขอให้รวยครับรวยครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะซึ่งถือว่ามาวิเคราะห์มามองแนวโน้มนะเรียกว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการพักตัวตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าก็ยังมีแนวต้านนะตรง 1,345 1,350 นะส่วนแนวรับไปอยู่ตรง 1,330 1,333 จุดตรงจุดนั้นนะครับก็ต้องมานั่ง ดูนะฮะแล้วก็ต้องมานั่งแลในส่วนของตลาดต่างประเทศด้วยตรงจุดนั้นว่าต่างประเทศจะเอื้ออำนวยหรือไม่ตรงจุดนั้นนะครับนั่นคือ ภาพรวมนะแล้วก็ผมก็สอบถามนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนะอยากจะนะให้มีคำถามไปถึงหุ้นตัวไหนจะแก้พอร์ตยังไงก็ฝากคำถามมาได้นะทางในส่วนของ Facebook นะเราก็จะนำคำถามเหล่านี้นะมารวบรวมนะเพื่อจะมา ถามอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะฮะเพื่อจะมีคำตอบนะอย่างนั้นคือแบบว่าได้รู้ว่าเส้นทางนะของราคาหุ้นที่ เราอยากรู้เราถือไว้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับตรงจุดนั้นนะสำหรับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะเรียกว่าดัชนีอยู่ที่ 1,336.09 จุดนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าเพิ่มขึ้น 15.11 จุดนะครับคิดเป็น 1.14% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้นวันนี้นะครับ 73,954.43 ล้านบาทนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหหนาแน่นมากๆนะครับในจุดนั้นนะครับในขณะที่5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายที่สุดวันนี้นะอันดับหนึ่งนะครับนั่นคือตัวของมินนะครับเรียกว่าเทรดกันแบบว่าสนั่นลั่นทุ่งนะครับเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายแบบว่าแน่นเอียดนะฮะ 4,250.79 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 19 บาท 20 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 1 บาท 80 คิดเป็น 10.34% นะครับอันดับที่2นะครับ CPO มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้นวันนี้นะครับ 2,700 นะครับ 7.97 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 69 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาทคิดเป็น 1.45% อันดับที่3นะครับ STA นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,482.15 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 23 บาท 40 สตางค์ลดลง 10 สตางค์คิดเป็น 0.43% อันดับที่4นะครับแบมนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,433.68 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 23 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 10 สตางค์คิดเป็น 0.43% นะครับอันดับที่5นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเคาะปิดลิ่งเลยครับสำหรับตัวของ KCE นะครับหรือว่าควงเจริญนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,007 นะครับ.46 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 20 บาทเพิ่มขึ้น 2 บาท 60 คิดเป็น 4.94% นะครับนั่นคือ5หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันแบบว่าสูงสุดจริงๆและเรียกว่าวันพรุ่งนี้ต้องตามต่อตามไปดูนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่แบบว่าสร้างไฮใหม่นะแล้วก็มีการย่อลงมาก็ดูที่ว่าวันพรุ่งนี้ จะมีการพักฐานพักเพื่อไปต่อหรือไม่ก็ต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม